หมดยัง โอ้ระเบิด <laughs> เอาใส่อีกเอาใส่อีกตุ้มเลย น้องเปาเก็บหมาก อันนี้ไปทำระเบิดครับนี่เด็ดเอาเลยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปใส่น้ำแล้วมันจะระเบิดตุ้มๆเลย เก็บได้ไหม ดึง ดึงแรงๆจับแน่นๆเราได้หลายเม็ดเลยเดี๋ยวเรามาโยนใส่น้ำเดี๋ยวมันจะเป็นระเบิด ดูครับ อืมเอาใส่อีก ใส่หมดเลย ดู โอ้โอ้ เริ่มแตกแล้ว หยิบใส่ ใส่หมด หมดยัง โอ้ระเบิด <laughs> เอาใส่อีกเอาใส่อีกตุ้มเลย นั่นวางอยู่นะสามเม็ดนะเอาใส่ด้วย โอ้ระเบิดเลย ตบมือตบมือ หยิบใส่วางอยู่นะกับพื้นนะ เห็นเปล่า โอ้ แตกเต็มเลยโอ้ ตบมือตบมือ ชอบป่ะเนี่ย หมดละ ไปหามาโยนอีกแล้ว ว้าวไม่ลง นี่พ่อโยนเอง อันนี้มันจะระเบิดรุนแรงเลยนะนั่งดู นั่งยองๆดู โอ้โอ้โอ้ โอ้ ระเบิดเต็มเลย โดนเหรอโดนระเบิดเหรอ ตบมือหน่อยดิ พ่อทำให้ดูแล้ว